ครับ วันนี้ก็มา ชมพระไพ่ตองกันนะครับ พระไพ่ตองนี้ก็ ฝากกรุไว้ วัด พระแก้วนะครับในปีพ.ศ. 2367นะครับ องค์ที่ลงรักนี่คือฝากกุไว้นะครับ องค์ที่ไม่ได้ลงรักนั้นก็ เป็นของวัดระฆังนะครับวัดระฆังนี้ก็เนื้อหาก็คงจะดูง่ายนะครับผมจะพา มาดูพระไพ่ตององค์นี้นะครับพระไพ่ตององค์นี้ ก็ ลงรักนี้เก่านะครับเป็นพระที่เก่ามากแล้วก็พระองค์บนนี้จะเป็นองค์เล็กนะครับองค์ด้านล่างจะเป็นองค์ใหญ่นะครับชั้นนี้ก็สวยงามนะครับเป็นชั้นๆขึ้นไปก็ประมาณ14ชั้น15ชั้นนะครับองค์พระองค์นี้ เชือกนี้เป็นเชือกเก่ามากนะครับเชือกเก่านี้พระองค์นี้ผมใช้มาติดเนื้อติดตัวอยู่นะครับเพราะว่า พระของไพ่ตองนั้นพุทธคุณก็เลิศล้ำจริงๆนะครับ ในการค้าขายนะครับแล้วก็การเสี่ยงโชคลาภนะครับเป็นพระที่เป็นพระมงคล มากเลยนะครับนี่ครับผมจะ ส่งให้ดูนะครับว่าพระที่ชุบลักนั้น ก็ ลักนั้นลักเก่านะครับลักเก่านี้ ก็ ถ้ามองอย่างนี้จะเห็นยุบเข้าไปกับเนื้อของพระเลยนะครับเห็นไหมครับผมส่ง ให้ขยับดูเรื่อยๆทุกท่านจะได้มองเห็นพระอย่างชัดเจนเลยนะครับเห็นไหมครับว่าลักนี้ก็เก่าจริงนะครับ พระไพ่ตององค์นี้ฝากกุไว้วัดพระแก้วนะครับแล้วก็มีเชือกถัก เก่านะครับเชือกถักนี้ก็เก่าจริงเนื้อพระก็ มี บุดเบี้ยวนะครับไปตามกาลเวลาของพระนะครับ พระต่อไปนี้ผมจะเอามาให้ดูองค์นี้นะครับองค์นี้ไม่ได้ลงรักเลยนะครับองค์นี้ เป็นพระที่เนื้อธรรมชาติมากนะครับเห็นไหมครับว่าพระองค์นี้อกจะเป็นทรงกระบอกนะครับแล้วก็ ปลาย เกศนั้นจะเรียวยาว จรดซุ้มนะครับเห็นไหมครับว่าจรดอยู่ซุ้มหวายของพระนะครับแขนจะโค้งม้วนยาวนะครับเห็นไหมครับว่าซุ้มนั้นก็มีทั้งยุบ ทั้งบิ่นทั้งแตกนะครับไปตามกาลเวลาของพระ ผมจะให้ดูเนื้อพระองค์นี้นะครับเนื้อพระองค์นี้นั้นเห็นไหมครับว่าสภาพของพระนั้น ถ้าเข้าในกล้องนั้นก็จะเห็นความเก่าอย่างชัดเจนเห็นมวลสารเม็ดตั้งสีเขียว สีแดงสีดำนะครับเนื้อพระนี้เก่าจริงนะครับเห็นไหมครับสภาพของพระแล้วก็ ถ้า เราจะสังเกตของพระนั้นให้สังเกตที่เม็ดมวลสารว่ามวลสารเรียบไปหรือเปล่านะครับเพราะว่าพระนั้นก็ต้องมีทั้งยุบอยู่แล้วนะครับเพราะว่าพระร้อยกว่าปีนั้นสภาพของพระนั้นก็ ไปตามเนื้อหาของพระนะครับพระ ดูถ้าว่าดูอย่างนี้เหมือนใหม่แต่ว่าเวลาเราเข้าในกล้องขยายนั้นเพราะว่าเก่าจริงนะครับพระนี้เก่าจริงแล้วก็ บางท่านนั้น ก็คงจะ ได้รู้กันแล้วนะครับว่า พระไพ่ตองนั้นถ้าดูด้านหน้าด้านหลังนั้นมียุบแยกอย่างนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ เพราะว่า ยุบแยกย่นนั้นจะชี้บอกในการดูพระเครื่อง แต่ละองค์แต่ละองค์นั้นถ้า เรียบเรียบหมดนั้นไม่มียุบไม่มีแยกไม่มีย่นนั้นก็ เราก็มาพิจารณาในเนื้อพระแต่ละองค์นะครับ ถ้าดูอย่างนี้บางท่านนั้นสังเกตพระแต่ละองค์นั้นก็ จะประสบความสำเร็จในตัวท่านนะครับเพราะว่าการที่ว่าจะดูพระแต่ละอย่างนั้นก็ศึกษา มากมายครูบาอาจารย์นั้นบางท่านก็บันทึกไว้ในตำราให้ดูว่าการดูพระนั้นเราจะดูอย่างไรถึงจะรู้นะครับองค์นี้ผมให้ดูไปแล้วผมจะเอาอีกองค์มาให้ดูนะครับว่า เนื้อแต่ละอย่างของพระแต่ละองค์นั้นผมเอาให้ดูนั้นให้ท่านสังเกตพระแต่ละองค์นะครับว่าแต่ละองค์นั้น มองในโทรศัพท์เหมือนใหม่แต่เวลาเข้าในกล้อง ส่องดูแล้วก็จะเห็นเนื้อของพระอย่างชัดเจนเลยนะครับเพราะว่าพระนั้น ตามกาลเวลาของพระนั้นพระอายุนานแล้วเนื้อหาก็ ยุบอยู่แล้วนะครับแล้วก็ เวลาส่องเข้าในกล้องขยายจะเนื้อจะฟูฟูนะครับแล้วก็สบายตานะครับเวลาส่องนะครับเพราะว่า ผมนั้นอยากให้ทุกท่านนั้นเข้าใจและดูพระ เป็นนะครับเพราะว่าบางท่านนั้นก็อาจจะพึ่งครูบาอาจารย์บ้างแล้วก็ศึกษาหาความรู้ในตัวเองบ้าง พอได้เข้าถึง ความจริงแล้วก็จะมองพระนั้นอย่าง ง่ายดายเลยนะครับว่าพระนั้นก็ต้องมี ยุบอยู่แล้วนะครับแล้วก็ดูมวลสารมวลสารนั้น เม็ดจะใหญ่หรือเม็ดจะเล็กนั้นก็ให้ท่านมาสังเกตและก็มาพิจารณาพระถ้าพิจารณาพระเป็นแล้วท่านก็ถือว่าเป็น คนที่ได้ผ่านในการดูพระในครั้งนี้นะครับต่อไปนี้ผม อยาก ให้ทุกท่านรู้ว่าพระไพ่ตองนั้นด้าน ที่ว่า เมตตาโชคลาภในเสียงโชคลาภแล้วก็การค้าขายเจริญรุ่งเรืองนะครับ ครับผม